ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> นำเข้าสู่ช่องจอนนี่ แฟมิลี่ครับผมตอนนี้คุณปู่นะครับผมพ่อของ อ่าป้าหมีนะครับผม เข้าโรงพยาบาลด่วนนะครับหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้นะครับเมื่อประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เลย พาทาง เล็กนะครับผม แล้วก็หมีมาที่โรงพยาบาลนะผมก็ขับตามตูดของรถกู้ภัยมานะครับ ก็นั่งรอกันอยู่ตรงนี้แต่ว่านี่เป็นช่วงของ สถานการณ์โควิดนะครับก็เขาไม่ให้แบบว่าไปไปเฝ้าไปอะไรนะครับ อืมก็อ่ะขอขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยนะครับผมเนาะ หมีเนี่ยก็โอ้โหเกิดพอเกิดเรื่องปุ๊บก็หน้าตานี่แบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะนะครับผม แต่ นะนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงมือหมอแล้วแหละนะครับผม มาถึงมือหมอแล้วแหละ นี่ก็นั่งรอกัน นี่นะครับผมอยู่ตรงนี้พอดี
นี่หนูเอาบัตรออกมาอยากให้รถเข้าไปเอาที่ที่โรงพยาบาล ฮะ ใจไม่ออก จะเล่นอ่ะ
เป็นเป็นเป็นเสลดเป็นเสลดลงในในในคอ นะครับผม นะครับ
เพราะหายใจไม่ออกเสลด เพราะหายใจไม่ออกเสลดของเขา
เสลดลงคอคุณปู่แกกินของไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นะครับก็ มันก็เลยเป็นเสลดลงคอนะครับผม อืมแกกินของ ไม่รู้ว่ากินของเย็นด้วยหรือเปล่านะกินน้ำไอ้น้ำดื่ม อะไรอย่างนี้นะครับ บางทีแกก็ไม่ระวัง นะครับเมื่อกี้นะครับผมเห็น แม่นกมาเฝ้าลูกนกนะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ สงสัยจะตกจากรังหรือเปล่าไม่รู้นะหรือมามาหัดบินหรือเปล่า นะครับนี่ครับทุกท่านนี่นี่ตัวเล็กๆนี่นะครับนี่ น่าจะหัดบินนะฮะนี่ เมื่อกี้เห็นแม่มาเฝ้าอยู่นะครับ นะครับอยู่หน้าโรงพยาบาล นี่นะครับผม นี่ เมื่อกี้แม่ไปไหนแล้ววะเนี่ยบินไปไหนแล้วนะครับผมเมื่อกี้แม่มาเฝ้าอยู่ ก็ตกจากรังรังก็ไม่มีหน้าตรงเนี้ย นะครับแล้วจะเฝ้ากันได้ยังไงเนี่ยนะนี่นี่ นะครับเหงาสักแงบเลยครับเนี่ย นะครับ บินยังไม่แข็งเลยหรือยังไงนะฮะ แต่แถวนี้ก็ไม่มีรังนะ ด้านบน ถ้าจะตกมาแถวนี้ใช่หรือ เดี๋ยวกลัวนกตกใจนะครับ นี่ครับผมแม่มาเฝ้าดูแล้วครับผมนี่นี่นี่ นะครับผมนี่นี่นี่ นี่ครับผมนี่ นะครับมาเฝ้าดูลูกแล้วนะครับผม เพราะลูกอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็เป็นวัฏจักรนะครับผม นะครับก็คือมาเฝ้าดูน่าจะหัดบินนะมั้งนี่นี่ครับนี่บินมาแล้วบินมาแล้วนี่ นี่เขานี่ นี่นะครับผมนี่
ตัวนี้อย่างเดียวไม่กล้ามาเมื่อพี่
มาแอบดูลูกตัวเองนะครับผม
กลับบ้านมาไม่เห็นพ่อเลย
อืมนี่ครับมาเฝ้า
ตรงนั้นแหละลูกมัน
นะครับ อ่า นะครับนึกว่าไปไหนแล้วนี่กลัวตกน้ำนะครับผมนี่นี่แม่นี่แม่มาแล้วแม่มาแล้วนี่ แม่มาเฝ้านะครับน่าจะหัดบินนะครับผมเนี่ย อุ้ยกลัวตกน้ำมากเลยบินไปตรงโน้นอ่ะอ่าอ่า นี่แม่ก็งงอ่ะเนี่ยลูกจะตกน้ำเนี่ย โอ้โห นะครับ เห็นบินลงมาจากตรงนั้นนะครับ น่าจะมาหัดบิน นะครับผม นะครับ เดี๋ยวอยู่ใกล้ไม่ได้ต้องแอบแอบดูนะฮะต้องซูมๆเอานะครับอยู่ นะฮะโอเค เดี๋ยวดูไว้ก่อนนะแม่แม่เขาก็มาเนี่ยครับนี่นะครับนี่ นะครับ มามาเฝ้าดูลูก น่าจะหัดบินนั่นแหละนะครับผมเคยเห็นในสารคดีอยู่ จริงๆด้วยผมนี่กำลังหัดบินครับผมนี่นี่บินเก่งแล้วบินเริ่มเริ่มบินเก่งแล้วนี่ครับผมนี่ นะครับ โอ้บังเอิญมาเจอนะครับผม นี่นะครับเจ้านกน้อยสู้ชีวิตนะครับ นี่นะครับผม เห็นพอดี แสดงว่าหัดบินนะฮะ นี่นะครับผม กำลังร้องแจ้วๆเลยนะครับ แล้วแม่ก็มาดูอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ่ายไปให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะก็เฮ้ยหาหาดูยากนะแบบนี้นะหาดูยากนะครับไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ อืมแล้วแม่เขาก็อยู่อยู่ตรงบนไฟเนี่ย นะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยว่าแม่อยู่ตรงไหน แม่ก็จะแอบดูนะครับนี่นี่นี่ ฮ่าฮ่าบินไปบินมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เขาเห็นไหมนี่เห็นไหมครับนี่ นี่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  นี่เขามาดูลูกเขานะครับ นะครับ อ่าบินไปบินมาดูอยู่นะฮะ เอออยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนะก็เลยกลัวว่าจะตกน้ำนะครับก็เลยมาแอบดู นะครับโอเคนะครับผม โอเคสรุปแล้ว คุณพ่อคุณพ่อเราเป็นไงบ้าง
อาการยังไม่ดีขึ้นหมอให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าไข้เขาขึ้นด้วย
ไข้ขึ้นด้วย ให้นอนโรงพยาบาล
อ่ะ
แล้วเรานอนกี่วันหมอได้บอกไหม
อันนี้หมอเขาไม่ได้บอกคือว่าเขาเช็ควันต่อวัน หมอใหญ่เขาเช็ควันต่อวัน
อืม อืม แล้ว จำเป็นต้องเฝ้าไหมหรือว่าเขาให้เฝ้าไหมช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย
คือว่าเราจะเฝ้าก็ได้ไม่เฝ้าก็ได้แต่ว่าเราอาศัยมาหาเขาทุกวัน
อืม
มาถามไถ่เขาทุกวัน
อืม แล้ว สาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ยทำไมถึงได้ได้เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้
ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศด้วยและอีกอย่างหนึ่งคนเขาเป็นหอบ บรรยากาศแบบว่าแดดร้อนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปรับ ปรับร่างร่างกายไม่ทัน
อืม อืมก็เลยมีเสลดใช่ไหมเสลดติดคอไหมที่
ใช่เสลดมัน
เมื่อกี้
เขาเป็นปอดโรคปอด
มัน
เสลดจะติดคอเหนียว
อืม
เขามีโรคประจำตัวเป็นปอดครับถุงลมโป่งพอง
แล้วแม่เราจะเข้ามาอยู่ใช่ไหม
ตอนเย็นเขามา
ตอนเย็นถึงจะมา
เพราะว่าเขาเพิ่งกลับจากทำงานด้วยให้เขาทำอะไรเสร็จ
อืม อ่ะโอเคครับ นะครับผมโอเคครับทุกท่านก็สรุปว่าคุณปู่ก็ต้องนอนที่โรงพยาบาล นะครับส่วน อยู่เฝ้าหรือไม่อยู่เฝ้าเนี่ยคือแต่ก่อนเนาะ
อย่างนี้
เขาไม่ให้เฝ้าแต่ตอนนี้คือเขาให้แบบให้เราตัดสินใจเองว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันมันก็ยังไม่ได้แบบซา
ว่าหลอกดูไม่ได้
นะครับ
ไม่ติดไม่ได้
อ่าแล้วก็
มันไม่ดัง
มาเยี่ยมได้เรื่อยๆนะครับผม
วางข้างใน ยาม
อืม นะครับแต่นี้คือเขาเขาทำงานประจำนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะมาเฝ้าได้เพราะว่าเขาครอบครัวนี่คือหนี้สินเยอะ นะครับก็ต้องทำงานนะครับ อืมแต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยว่าว่าจะพาไปเที่ยวสักสองวันอะไรอย่างเงี้ย นะครับบังเอิญว่าคุณปู่ก็ มาเข้าโรงพยาบาลซะงั้นนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดปลอดภัยได้แหละอยู่ในมือหมอแล้วนะครับผมหมอก็ดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณแม่เขาจะเข้ามาตอน ค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ผมฝากเป็นกำลังใจให้กับ ป้าหมีนะครับผมป้าหมีมีเนี่ยคือเป็นเป็นลูกนะครับผมเป็นลูกสาวแต่ว่าดันมาเป็นทอมนะครับผมเออก็เลยได้ลูกชายซะเลย แล้วก็ คำพูดแบบ อ่าซนๆนิดๆนะครับผม <laughs> จะกวนๆหน่อยนะครับ อืม นะครับ ผมก็พอรู้อยู่เรื่องราวของเขาเขาก่อนนี่คือเขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้อยู่บ้านไปอยู่ข้างนอกมาก่อนแต่ทีนี้มันไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีใครอยู่กับพ่อ นะครับก็เลยต้องต้องกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ นะเพราะประวัติสองคนนี้ยาวอยู่พอสมควรผมก็ได้ซักถามแล้ว นะครับคือครอบครัวเขาก็แบบ ไม่ได้อบอุ่นเหมือน อย่างที่เราเห็นนะไม่ได้อบอุ่น นะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวแตกแยกเข้าใจไหมฮะ นะผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะ ก็เหมือนกับผมแหละผมก็ไม่ใช่ครอบครัวอบอุ่นใช่ไหมครอบครัวผมก็แตกแยกนะครับผมเออ นะครับอืม ก็ผมก็มีแต่แม่อยู่กับแม่นั่นแหละ นะครับ อะไรประมาณนี้พูดง่ายๆเนาะโอเคครับผมขอบคุณ และสวัสดีครับ จุ๊บๆ